สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเองกูมีมือเคมิงสิ่งแรกนะครับที่ผมเห็นในเกมเนี่ยแล้วก็กูประทับใจเลยตั้งแต่แรกเห็นคือการที่กูนั้นมีมือแบบ3มิติ โอ้ my god ประสบการณ์ใหม่ที่ไม่เคยเจอมาก่อนซึ่งปกตินะครับเกม Roblox เนี่ยมือจะทำได้อุบาทมากปกติจะทำแบบเป็นเหลี่ยมๆไงแต่ว่าเกมนี้นั้นเขาแบบเสริมมือให้กูเลยแม่มันหล่อเลยได้ขนาดนี้วะเนี่ยและเกมที่ผมเล่นอยู่ในตอนนี้นะครับมีชื่อว่า Teddy หลังจากที่ลองไปดูรีวิว map นี้มาคร่าวๆนะครับเหมือนกับว่า map นี้นั้นจะเป็นเกมแนว camping แต่ผสมกับ simulator ไปในตัวเว้ยคือจะมีเนื้อเรื่องอะแหละแต่ว่าอยู่ในรูปแบบ simulator นึกออกไหมโดยเนื้อเรื่องเนี่ยเรานะครับจะต้องไปประจนภัยกับเพื่อนเราที่ชื่อว่าอีเธนซึ่งเขาเนี่ยครับทำตุ๊กตาหมีของเขาหายชื่อว่า Teddy ก็ตรงรูปปกเลยถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับทำตุ๊กตาหายคุณผู้ชมอย่าลืมที่จะบอกผมนะครับผมนะครับพร้อมที่จะเดินทางไปกับคุณผู้ชมแล้วก็ไปซื้อตุ๊กตาตัวใหม่ให้คุณผู้ชมที่หน้าตาอุบาทกว่าเดิมขอบคุณมากนี่เอาเลยครับคุณผู้ชมตอนนี้เนื้อเรื่องเริ่มเข้าสู่ความกาวแล้วนะครับหลังจากนั้น Teddy จะพาเราแล้วก็อีธานไปยังแบราไดส์ไอแลนด์เป็นเกาะหมีซึ่งเต็มไปด้วยความสนุกสุดมันจัดปาร์ตี้กันตลอด24ชั่วโมง <laughs> ใช่ไหมวะเนี่ยอะไรของเองวะเนี่ย เอาง่ายๆเลยคือเราจะต้องช่วยไอ้หมอนี่ตามหาหมีแล้วหมีจะพากูไปเกาะแบราไดส์นะครับ นี่น่าจะเป็นเนื้อเรื่องคร่าวๆแล้วก็โอ้โห game pass เรียกได้ว่าไม่น่าดูเลยทีเดียว เอาละเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเรื่องกันก่อนดีกว่านะครับไอ้นี่ใครเนี่ยอันนี้แม่กูเหรอนี่นะครับที่ผมบอกว่ามันเป็นแบบกึ่งแนว camping ก็คือมันจะมีเนื้อเรื่องให้เราคุยตรงเนี้ย แต่มันก็เป็นแนว simulator ตรงที่กูจะต้องปลดล็อกไปยังสถานที่ต่างๆด้วยการเปิดไข่ทำภารกิจเก็บเงินอะไรก็ว่ากันไปเลยครับโอ้โหหน้าคุณแม่ สวัสดีครับคุณแม่ อะไรวะเนี่ยจู่ๆคุณแม่ไปใช้กูให้ดึงต้นหญ้าเฉยเลยนะครับ5ต้นเนี่ยโอเค เดี๋ยวจะดึงนะนี่เลยคือกูนั้นมีมือแบบสมจริงมากๆนะครับผมสามารถดึงหญ้าได้แล้วสุดยอดมากโอ้ได้เงินมาด้วยไอ้ทำไมเอ็งแต่งตัวแบบนี้วะคลิปกูโอ้ my god คลิปกูจะติดเหลืองเพราะมึงเนี่ยแหละขอร้องอย่าเปลือยผ้าต่อหน้าคลิปกูนะจ๊ะว้าวคุณผู้ชมกูสนุกมากๆนะครับถอนหญ้า simulator ตอนนี้ผมมีความสุขกับการทำงานของผมมากเลย Yeah ว้าว dude I having so much fun ว้าวได้หญ้ามา5อันเอาล่ะคุณแม่แล้วไงต่อ เดี๋ยวผมก็ดึงไปแล้วไม่ใช่เหรอ5อันเนี่ย อ๋อต้องกดตรงนี้ unlock ก่อนที่เราจะไปบ้านเพื่อนนะครับนั่นหมายความว่าเราสามารถunlock ตรงนี้แล้วก็ไปยังบ้านเพื่อนได้เลย นี่ โอ้ มี movie ให้เราดูด้วยว่ะ นี่ไงนี่คืออีธานนะครับ แม่ตุ๊กตาหมีผมหายไปไหนเอ้ยออกไปจากเฟรม แม่คิดว่าพวกเราน่าจะทำหายนะ มันหายไปแล้วอีธาน <laughs> เจ้าโง่ โอ้โห อีธานแม่งเดินหนีนะครับคุณผู้ชม very sad นะครับ อีธานที่แม่ทำไปนั้น ก็อยากจะให้ลูกนั้นปรับปรุงเป็นคนที่ดีขึ้นว่าเดียวไม่แน่แล้วยังไงครับผม เราจะเดินเข้าไปตบแม่อีธานนะครับปับอย่างนี้เลยไม่ใช่ เอ้ยหวัดดีมี very เทพทู เพื่อนนายอีธานน่ะตอนนี้ร้องไห้เสียใจอย่างน่าสงสาร แล้วก็เดินไปที่สวนสาธารณะแล้ว เพราะว่าฉันแค่ต้องการที่จะให้เขาเก็บของเล่นตรงสวนหน้าบ้านแค่นั้นเอง แล้วเขาก็เลยโมโหอย่างนั้นเหรอ เอ้า แล้วกลายเป็นว่าเราจะต้องเก็บให้เขาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่อีธาน ผมไม่ใช่ลูกคุณแม่แล้วคุณมาใช้ผมได้ยังไง <laughs> โอเค ไร้ทางเลือก man I'm dead <laughs> Man I'm dead เออโดนใช้เลยว้าว man I'm dead dude เราจะต้องเก็บของเล่นแทนอีธานนะครับ สุดยอดไปเลย อย่าให้กูเห็นนะอีธาน กูจะแบบ smack มึงสักทีหนึ่งข้อหามึงโบยคีกับกู ผมคิดว่าถ้าทำแบบนี้มันช้ามากเลย นะครับ คือเราจะต้องเติมเงินดีไหม ใช่แล้วเราจะต้องเติมทุกอย่างเลยแหละ บวก speed เข้าไป เงินคูณ2บวก VIP damage คูณ2เดี๋ยวทำไมคูณ2มันเยอะจังเลยวะ ไอ gem คูณ2นี่คืออะไร มันมีหลายอย่างให้ผมซื้อเยอะเกินไปอ่ะ ผมไม่อยากซื้อแล้ว มันแพงมากเลย เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน มันเจ็บตัวมากเลยนะเนี่ย แถมเงินเกมนี้ก็ถือว่าถูกอยู่นะครับ บางทีถ้าเกิดเล่นไปไกลๆมันอาจจะไม่ถูกก็ได้ เอาละเราซื้อไข่อันนี้แม่งเลยดีกว่า yes เดี๋ยวมันไม่ใช่ไข่นี่หว่า นี่มันเป็นถุงมือรูปแบบใหม่ แล้วไข่กูอยู่ไหน ไข่น่าอยู่ตรงนี้ ใช่ละ ไข่อยู่ตรงนี้คุณผู้ชม ซื้อไปเลย ไม่ มันกลายเป็นหมวก What the heck มันกลายเป็นหมวก เกมนี้มันมีหมวกให้เราด้วยเหรอคุณผู้ชม เราต้องใส่หมวกนะครับ เพื่อบวกความหล่อเท่เข้าไปว่ะ เดี๋ยวไปหาสัตว์เลี้ยงก่อน สัตว์เลี้ยงอยู่ตรงนี้ ผมมั่นใจแบบ100%เลย ฟองละ10 บาท เอาเลยครับ ต้องแบบค่อยๆปลดล็อกไปเนาะ เอาวันนี้มาฉัน love เกมนี้ เฮ้ย เดี๋ยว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  นี่สถานที่ VIP เหรอ ว้าวว้าวว้าวคนเป็น VIP ก็ดีอย่างนี้เลยนะนายเออเฮ้อดูซิ อันนี้ กล่องสำหรับ VIP เท่านั้น <laughs> เอาของแจมๆให้กู please uncommon go wizard เฮ้ย กบ legendary เออเออเออ เอาละเรามาเก็บของเล่นกันเลย นี่ผมเก็บของเล่นได้แบบรวดเร็วโคตรๆละ เดี๋ยวเจอกันอีธาน เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเราจะไปบวกกับนายหนึ่งหนึ่งเลยเพื่อนนะ รอกูก่อนเอาเงินมาเอาเงินมาเอาเงินมา ไหนดูดิกูเก็บของเล่นของอีธานได้ กี่ชิ้นแล้ววะ9ชิ้นละเหลือชิ้นเดียว ฮ่าฮ่า คุณแม่ผมมาแล้วครับ อี ไม่โอเคได้แล้ว unlock แม่งเลยขอบคุณนะที่ช่วยเก็บของเล่นของอีธานน่ะ นี่เอาเงินไปอ๋อคุณแม่เขาว่าให้เงินตอบแทนเรานะครับหลังจากที่อีธานแม่งไม่ยอมทำและให้กูมาทำงานแทนเหมือนเป็นการจ้างอะไรประมาณนี้มีให้กูแบบตัดสินใจด้วยเหรอเราควรที่จะรับเงินจากแม่อีธานมาหรือเปล่ารับ100หรือว่าปฏิเสธรับแม่กัน100 <laughs> เอาเงินมาคุณแม่กูหิวเงินกูจะได้ไม่ต้องเติมเงินอีกต่อไป you know เฮ้ยอีธานมาว่ะ ไอ้มีไม่ได้เซฟตูมึงพูดอะไรของมึงเนี่ยนั่นน้ำหมีของกูหายเว้ยได้โปรดช่วยหาเขาให้หน่อยเด้หมีของฉันชื่อว่า teddy bear และนั่นเป็นสิ่งที่ฉันนั้นไม่เคยอยากจะสูญเสียมันเลยอ่ะ <laughs> ซึ่งแม่ของฉันพยายามที่จะเอาหมีนั่นไปทำลายเหมือนกันฉันไม่อยากจะสูญเสียเขาเนี่ยเพื่ออะไรอ่ะ เอาหมีนั่นไปทำลายเพื่ออะไรทำลายความฝันลูกเหรอ ตอนนี้นั้น Teddy ไม่ได้อยู่บ้านอีกต่อไปแล้วฉันก็เลยมาที่นี่อ่ะ <laughs> ช่างมันเถอะอีธานกูไม่อยากจะหาอะไรให้มึงละเอาเลยครับตอนนี้เขาให้เราไปหาตามพุ่มไม้นะครับโอเคคิดว่าน่าจะเอาเวลาไปทำประโยชน์ที่ดีกว่านี้น่าจะดีกว่านะเนี่ยบางทีหมีของเขาอาจจะมีคุณค่ามากก็ได้นะครับคุณผู้ชม อยากให้คุณผู้ชมลองจินตนาการดูนะครับถ้าเกิดคุณมีของเล่นชิ้นโปรดนะครับที่คุณนั้นรักมากๆเว้ยบอกว่าเล่นแม่งก่อนนอนทุกคืนอย่างเงี้ยแล้วก็คุณแม่ครับผมเห็นปุ๊บแล้วก็กระทืบของเล่นต่อหน้าคุณปับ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 ต่อหน้าคุณเลยแล้วคุณก็ร้องไห้ ทำอะไรไม่ได้ผมคิดว่า นั่นน่าจะเป็นอะไรที่เกินกว่าที่เราจะรับได้เหมือนกันนะครับ unlock เลยนะครับคุณผู้ชมตอนแรกฉันคิดว่า Teddy มันควรที่จะอยู่ที่นี่สิหรือว่าแม่ของฉันนั้นจับมันไปขว้างทิ้งแล้ววะแล้วเราก็ต่อไปนะครับมันอยู่ในถังขยะอย่างนั้นเหรอต้องพูดว่ามันไม่ใช่ถังขยะสิมันเป็น junkyard นะครับมันเป็นที่ที่ศูนย์รวมขยะไอ้กองใหญ่ๆอ่ะศูนย์กำจัดขยะเรียกไงไม่รู้ช่างมันเราไปเช็คกันเลยดีกว่านะครับแล้วหวังว่าเขานั้นคงจะไม่อยู่ที่ junkyard เสียใจมันอยู่ที่ junkyard นะครับแล้วก็ตอนนี้โดนหนอนชอนชัยเรียบร้อยแล้วเนี่ย GG ให้เราไปค้น พุ่มหญ้าก่อนเหรอ เผื่อว่าจะเจออย่างนั้นเหรอ <laughs> อ๋อ15 อันอ๋อ ถุงมือกูเพิ่งซื้อตะกี้กูต้องซื้อใหม่แล้ว โอเค15ละ unlock คือเกมเขาดีนะเว้ยผมชอบมากเลย เฮ้ยเจอแล้วว่ะกูคิดว่ามันอยู่ใน junkyard oh my god อ้าว นี่มันไม่ใช่หมีของกูหมีของฉันจะมีจมูกสีฟ้าว่าไงนะอีเตัน ไม่เป็นไรมันคือกันรับไปเถอะกูหาตั้งนานเนี่ยดูมือกูดิมือกูปูดหมดแล้ว โอ้ โอ้ตายแล้ว พวกเราก็เช็คกันทุกที่แล้วนะ หวังว่าแม่ของฉันนั้นคงจะไม่ปาเขาทิ้งไม่อย่าใช้คำว่าพวกเราต้องใช้ว่ากูเป็นคนหาคนเดียวอีธานกูขอร้อง กูไม่อยากให้ Credit มึงเลยแม้แต่น้อยเอาละครับได้เวลาไปหาหมีในกองขยะพวกนั้นละเย้ ว้าว ดูสิฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้วะเนี่ย ซื้อไข่ก่อนแล้วกัน เผื่อว่าทุกอย่างนั้นจะง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ หาในกองขยะ เย้ วิกองขยะพวกนี้อึดมากด้วยคุณผู้ชม ผมอยากจะ one shot มันให้ได้อะ ถ้าจะ one shot มันให้ได้ต้องซื้อหมวก แล้วก็เปลี่ยนเอาหมวกกระจอกกระจอกทิ้งไป เอาหมวกเจ๋งๆมาเพื่อน หมวก uncommon ก็ได้ สวย ฉันคิดว่าฉันเห็น Teddy อยู่ตรงนั้น ไหนวะ ตรงนั้นเหรอ go โอ้ นั่นเหรอ <laughs> นี่ไงจมูกฟ้าจริงๆด้วย เฮ้ยตานเฮ้ยมีวิเทพทูเดี๋ยวมึงเป็นหมีพูดได้อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวนะ นี่ฉันไม่เคยรู้เลย ว่านายพูดได้ แกมันเป็นไอหมีผีสิงเดี๋ยวกูตบทีนึงกระชากคอไม่ใช่ จริงๆ ฉันพูดได้มาตลอดนั่นแหละ และฉันนั้นพยายามที่จะเตือนนายโอ้ยว่าแม่นายนั้นเอาฉันมาทิ้งไว้ตรงนี้ ขอโทษทีนะ Teddy แต่ว่าฉันไม่อยากจะให้นายไปไหนอีกแล้วล่ะ แต่เหมือนกับว่าเรานั้นก็เอาเขากลับไปไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไปที่ Bearadise Island กันเถอะ ใช่แล้วอย่าลืมว่าจะหนีออกจากบ้านกันนะเด็กๆ แล้วก็ไปที่ Bearadise Island กัน ดูสิ ฉันเจอจักรยานนี่มันเจ๊งอยู่ด้วย บางทีนายอาจจะหาอะไรพวกนี้เข้ามาซ่อม แล้วเราจะได้ไปเล่นด้วยกันไงล่ะ เย้ เราก็บ้าจี้ตามอีก อะไรคุณผู้ชม ไหนว่าอะไรโอ้โห อะไรแม่ง damage เยอะนะเนี่ยเราโอเค แสดงว่าได้เวลาเปลี่ยนแล้วคุณผู้ชม ดูถุงมือของผมนะครับคุณผู้ชมเป็นถุงมือ The Hulk โอ้โห โจมตีไม่ค่อยเด็ดขาดเท่าไหร่ มันก็ยังต้องรออยู่ดีนั่นแหละ แล้วตอนนี้กูกลายเป็นตัวอุบาทอะไรไปแล้วเนี่ย โอ้ my god เราต้องหาตามนี้ด้วย มีทั้งหมดเท่าไหร่นะ อย่างละ4อย่าง โอ้เจ้าหมอนั่นไป chapter 3ละ Very sad dude this is very sad คุณผู้ชม ครบละ จัดไป โอเคนะครับ จักรยานซ่อมเรียบร้อยละ ไหนฉันลองดูหน่อย <laughs> เออ น่ารักจังเลย <laughs> โอเค คราวนี้เราไปยังแบราไดซ์ได้หรือยังล่ะ เป็นเกาะนะครับ เย้ไปกันเลย ต้องไปที่ train station ก่อน สถานีรถไฟนะคุณผู้ชม ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะไปเล่นกับนายที่แบราไดซ์ไอแลนด์เนี่ย โอ้โห โอ้ my god หนีออกจากบ้านไปแล้ว เย้ แล้วเด็กพวกนี้อาจจะไม่กลับบ้านอีกเลยนะครับ เอาล่ะ ไปหาเงินสำหรับตั๋วรถไฟกัน ใช่แล้วโอ้ นี่เราจะต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองหมดเลยใช่ไหม พวกเราอยากจะได้ตั๋ว3ตั๋วนะครับ ตั๋วรถไฟเนาะ ที่นี่มีแค่2เว้ยยังโง่ โอ้ my god แต่พวกเราก็ยังอยากจะซื้อไอ้2ตั๋วสุดท้ายนั่นอยู่ดี โอเค เอาไปเลย ผู้คนมากมายต่างทิ้ง briefcase เอาไว้ เดี๋ยว เขาจะให้เราเนี่ยครับไปขโมยของคนอื่นนั่นเองนะ บางทีอาจจะมีตั๋วแบบเหลืออยู่ก็ได้ <laughs> เกมนี้สอนอะไรกูวะเนี่ยว้าว โอเค เก็บหอยเรียบร้อยแล้ว ไปเลย เรือพร้อมแล้ว เฮ้ย มี chapter ที่ 7 อย่าบอกมึงให้กูไปทำภารกิจที่เกาะหมีอีกแล้ว เบลล่า ขอร้อง เรือซ่อมเสร็จแล้วไปกันเลย โอเค เย้ <laughs> ในที่สุดคุณผู้ชม ไปที่เกาะหมีได้แล้วใช่ไหมโอ้ว้าว โอ้ my god มีของให้กูซื้อเพียบเลย ไม่เกมยังไม่จบ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะอีธาน ใช่แล้ว ใช่แล้ว ที่นี่นั้นมีหลายสิ่งหลายอย่างให้เราไปสำรวจเลย สุดยอดมาก ดูสิ ดูสำรวจ โอ้โห ใช่แล้ว สิ่งที่เราจะต้องสำรวจนะครับ เหมือนกับว่าเราต้องทำภารกิจ ของไอ้พวกนี้ให้มันเสร็จเว้ย เนี่ย ลัฟฟี่อย่างนี้ หรือว่าการที่เราจะเข้าไปตรงนี้ได้ เราก็ต้องคุยให้ครบกับทุกคน ต้องทำเนื้อเรื่องสำเร็จให้ครบทุกคน โอ้ my god โอเค กูยอมแพ้นะครับ ผมอัดมาเกือบ2ชั่วโมงแล้ว ตอนนี้กูยอมแพ้ ทิ้งเอาไว้อย่างนี้ดีกว่าสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากจะรู้เนื้อเรื่องเนี่ยเราจะไม่ spoil เพราะว่ากูนั้นไม่เล่น คุณผู้ชมสามารถมาสืบเนื้อเรื่องต่อได้นะครับว่าอีธานนั้นเขาจะได้กลับบ้านหาแม่หรือเปล่า หรือว่าเจ้าหมีตัวนี้จะลักพาตัวเขาแล้วก็เก็บเขาเอาไว้ในเกาะนี้ตลอดชีวิตโดยที่ไม่ให้เขาหนีไปนะ อันนี้ถือว่าเป็นฉากจบที่น่าจะเรียกได้ว่าดีที่สุดนะครับ และนี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นการเดาฉากจบที่ดี